ปิด
โอเคครับทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกุมพีเขาก็ทำ YouTube อยู่เหมือนกัน
ใช่เดี๋ยว
ในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกับคุณกุมพีเองเช่นเคย EP 2 วันนี้เราจะมาเล่น map
EP ล้านแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นมันบ่อยมากเลย
วันนี้พวกเราก็จะมาทำการเล่นแบบนี้กันนะฮะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยมาติดอยู่ในที่ออกกำลังกายแสนเหนื่อยเพราะว่าพวกเราเนี่ยบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าพวกเราเนี่ยจะมาเล่น
เอือ จะมาออกกำลังกาย
ใช่แล้วทีเนี้ยพวกเรา
และพวกเราก็ถูกจับตัวมา
ใช่แล้วทีเนี้ยคุณครูคนเนี้ยเขาก็เข้มงวดให้โว้ยฉันจะให้นายว่ายน้ำ300กิโล วิ่ง 8,000 กิโล และ
โอ้
ออกกำลังกายวิ่งบนราวอันนี้เหรอครับ ใช่แล้ว100 ครั้งโอ้
โอ 100 ครั้งเลย
100 ครั้งเลยโอ้ ยจะไม่ไหวหรอกครับไปแล้วแล้วนี่อะไรเนี่ยน้ำเหงื่อมันเต็มเลยเนี่ยโอ้โห
งั้นจำเลย น้ำเหงื่อ
ไปแล้วไม่อยู่แล้วน่ากลัวมากเลยเองมาเร็ว
เออโอเค save ด้วย save ด้วย
มาเร็วมาเร็วเอง
นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ๋อถ้าอันนี้ให้ปาขโมยขนม
โดนขี้สตรีมันตายทั้งนั้น
นี่แก ห้ามกินขนมระหว่างออกกำลังกายหุยเอง คุณครูเขาไม่ให้กินด้วยอ่ะ
ใช่ แล้วฉันหิว ฉันอยากทำลายตู้นี้ ฉันจะเอาขนมให้หมดเกลี้ยงเล
มีคนหิวจนบ้าไปแล้วว่าพวกเรารีบหนีเถอะก่อนที่จะติดเชื้อบ้า
ย ไปแล้วเอ็นนี้ไม่เอาแล้วไปแล้ว
ไป กระโดดซะ
เน่
คุณครูครับ
คุณครูตรงนี้มันอะไรอ่ะ ตรงนี้นะ
ผม
ฉันจะให้นายเนี่ยกระโดดสูงเป็นเวลา10 นาทีตรงนี้ยากเหมือนกัน
อุ้ย10 นาทีเลยเหรอเนี่ย ไม่จริงนะ
ถ้านายร่วงเข้าไปข้างล่างฉันอาบยาพิษไว้แล้ว โอ้ฉันตายจริงๆด้วย
โอ้ อุ้ย
อาบยาพิษจริงๆอันตราย
ไม่จริงไม่จริงนะ พวกเรามีสิทธิ์ตายได้เยอะมากเลยนะติวเตอร์ พวกเราต้องรีบออกแล้วล่ะอีเจนเน็ก
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอีจันเน็ก295เปลี่ยนชื่อนะครับตอนนี้มา
โอเค
ซึ่งฉันต้องรีบไปแล้ว ตรงนี้คือให้ทรงตัวเหรอ ใช่ถ้านายทรงตัวพลาดก็จะตายยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคเฮ้ย แล้วอันนี้ล่ะคะคุณครูตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นอ่ะให้นายอ่ะปีนบันไดแล้วถ้าเกิดเธออ่ะปีนบันไดพลาดเธอก็จะตาย
อุ้ย
น่ากลัว
แล้ว ฉันเกือบห้ามแน่ โอเค อันสุดท้าย
ทำไมที่นี่มันโรคจิต
โอเค ฉัน
ทำไมที่นี่มันโรคจิตจริงๆเลย
เพราะว่าคุณครูที่เนี่ย เขามีฉายาด้วยนะว่า ครูโรคจิตแห่งปี เพราะเขาอ่ะ เขาเคยอ้วนจนเกือบทะลุโลกแล้วก็มีคนอ่ะ ด่าเขากันเยอะมากว่าอ้วนอ้วนอ้วนเขาก็เลยลดน้ำหนักจนผอมแบบนี้แต่
อ้าว ตายเลยเหรอ
แล้วเมื่อเขาเห็นคนที่หุ่นไม่ค่อยดี เขาก็จะด่าทอ แล้วก็ทำให้บังคับจนผอมแบบนี้แล้วบางคนเนี่ยผอมจนเป็นผีเปรตไปแล้วก็ได้
จริงดิ
ใช่
น่ากลัว
แล้วถ้าพวกเราไม่ทำตามที่เขาบอก พวกเราก็หนีออกไปไม่ได้ แย่แล้ว
โอเคไม่เป็นไร save ก่อน น่ากลัวมากเลยอ่ะเอง
โอ้ ยฉันตายอีกแล้วว่าฉันกลัวจังเลยติวเตอร์
ตรงนี้มันอะไรอ่ะ
พวกเจะไปได้ไหม
เออตาย เดี๋ยวรอดูด้วยมาเร็วกันจะว่าไป
คือโอเคฉันผ่านแล้วล่ะนี่ติวเตอร์เอ้ยอีซันเน็กนั่นแหละ
อุ้ย
ก็เหมือนกันนั่นแหละนะโอเคฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ
เอ้ย
ฉันอยากรีบหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดฉัน
เอ้าไม่โดนอะ เดี๋ยวรอดูด้วยดิเพราะเรามาติดกันด้วยกันพวกเราก็ต้องไปด้วยกันสิ
ใช่ พวกเราจะตายก็ตายด้วยกันพวกเราจะรอดก็รอดด้วยกันนั่นแหละทุกคนอย่าทิ้งเพื่อนเด้อมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะจ๊ะ
เฮ้ยโอ้ย
มีเสียงกอริลลาที่ไหนก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน
โอ้ skip นะครับ
ก็ไม่มีอะไรนะคะเมื่อกี้ก็คือเสียง
เมื่อกี้เสียงแทรก
แทรกนะคะเกิดข้อผิดพลาดอ่ะยุ้ยอะไรอ่ะอ๋อห้ามชนไอมวยนี้ใช่ปะโอเคโอเค
skip ก่อน อุ้ย
ไม่นะคุณกรุงเทพ
โอ้ยมันตรงนี้ยากอ่ะเดี๋ยวเองเราด้วย
ฉันไม่ไปโอ้ ตรงนี้โคตรยากเลยขนาดไม่โดนนะเนี่ยเดี๋ยวขอ
ยากมากเลย
skip นะทุกคน
เอ้าโดนอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะ skip กันนะทุกคน นี่เนี่ยเอ้ยทุกคนผ่านแล้วเมื่อกี้มันอะไรก็ไม่รู้โดยยูจูก็โดดสูงยูจูก็โดดต่ำยากไปหมดเลยโอเคซึ่งเราก็ไปกันต่ออุ้ย โอเคไปอ้ายล่วง
ดูประตูตรงนี้ทุกคนดูประตูตรงนี้ดิดูประตู
นี่
ดู โคตรฮา
เราเป็นคนที่ไม่เก่งปากัวไปเลยอ่ะไม่ใช่สิเราเก่งทุกคนใช่ไหมทุกคน
ทุกคนเราต้องรีบไปก่อนโอเคเรา save ไปก่อนแล้วกันนะ
อุ้ยตรงนี้แหละไม่ยากตรงนี้ไม่ค่อยยากนะทุกคน
พวกเรา save ไปก่อนเลยทุกคนแล้วก็เราก็กลับไปรอคุณติวเตอร์อีกรอบ
จึ๊บ นะทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็โอเคไปกันต่อเลยปึ๊บ ตอนนี้คือผมเปิดนี่อยู่นะทุกคนมันทำให้มีแสงเงาสวยดี มาอวดแสงเงานะทุกคน
ผมรอคุณอยู่นะครับ
เอาเกมบั๊กอะมันหันหน้าจอไม่ได้ งั้นออกเข้าใหม่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นแบบอื่นกันนะทุกคน ตอนนี้หลุดออกเลยนะ
เอาล่ะทุกคนดูถ้าว่าเขาจะไม่มีวันผ่านก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะเจอใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายนะคนแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผม
โอเค
จบแมปและช้าเดี๋ยวค่อยเอาคลิปไม่ลงนะทุกคนติดตามพี่
โอเคทุกคนเดี๋ยว map ต่อไปเราจะมาเล่น map อะไรดีอะ
คุณรอผมด้วยได้ไหมคุณแม่รอผมแล้วคุณจะหลายคุณน่าเกลียดคุณน่ากลัวคุณบูบี้บูบ้าบูดี
เดี๋ยวเป็นบ้าไปไหมอ่ะซึ่งเดี๋ยวเราเอา map นี้ดีกว่านะฮะ map ที่เราไปกินร้านอาหารแล้วก็ติดอะ map อะไรนะ S Escape
ผมลงคลิปก่อนนะผมขี้เกียจละ
เนี่ย map เนี่ย map นี้เนี่ยซึ่ง map นี้มาเล่นนี่
เดี๋ยวดิขอลงคลิปไว้นั่นคือขี้เกียจเล่นแล้วเหมือน
Escape New Chicken มาเข้าเลยแล้วกัน
ว้าว
สั่งของกินของใช้ผ่านช็อปจากฟู้ดแพนด้าสะดวกครบครันส่งตรงถึงมือดาวน์โหลดแอปแล้วสั่งเลย
นี่ที่พวกเราเคย ท่านเล่นไง แบบเล่นโรบัก
ขึ้นมากี่คนเนี่ย
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะ แล้วเข้ามาดิ
เดี๋ยวก่อนขอลงคลิปวันนึง ขอติดตาม BBD Game ด้วยนะฮะ
ไม่ต้องติดตาม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ใน
เล่นโรบอกกับเพื่อนสุดป่วน
ซึ่งก็มาแล้วนี่ไงซึ่ง map นี้นะฮะก็เป็น map ที่ผมเนี่ยมาติดร้านอาหารเราก็เคยเล่นไปแล้วนะใช่ไหมทุกคนนี่ ก็มาเล่นกันต่อใหม่อีกทีนะแต่เราคราวนี้เราจะมาเล่นกับคุณpanan 1172 172ดีกว่า เข้ามาเร็ว
เดี๋ยวดิลงคลิปอยู่
เอามันไปแล้วนะไม่รอด้วย
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวจอยเข้ามานะ
อือฮึ
ปึ๊บนี่ไงลงมาแล้ว เฮ้ยทำไมเพื่อนบั๊กอะทุกคนดูดิ รู้สึกว่าเพื่อนเราบั๊กนะ ปึ๊บ เนี่ยมันบั๊กอะทุกคน อุ้ยเกือบโดนเกือบโดน อันนี้ไง
สู้ๆนะคะกุมที
เฮ้ยแหมมันบั๊กอะทุกคน
สู้เขาเด้อบักหำ
ทำไมแมปมันบั๊กแบบนี้ดูดิทุกคน skin เพื่อนไม่โหลดอะ แน่ปะเห็นปะทุกคน skin เพื่อนมันไม่โหลดอะ ซึ่งตอนนี้แน่นอนฮะเราก็ save เรียบร้อยเนี่ยเห็นปะ skin ไม่โหลดทุกคนเพื่อนเรา skin ไม่โหลด
ไปเปิดเครื่องใหม่จะให้ลื่นขึ้น ผมไม่เล่นคุณไปก่อนเลย
เอาเรื่องเดี๋ยวทำไมไม่เข้าอ่ะ
ไม่เอาผมขี้เกียจแล้วอ่ะเดี๋ยวผมค่อยหาแมปอื่นเลย
โอ้ยเสียงดัง ไม่รู้ เฮ้ยกินอาหารร้านเจ๊ก่อนนี่หนูอันนี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะใครยังไม่ดูไปดูด้วยนะ ไปเลยละกันนะทุกคน เฮ้ยเรามาอยู่ในท่อระบายน้ำนะทุกคน ที่เราเล่นไปแล้วใช่ไหมทุกคนเราทำคลิป YouTube ไปโอ้ล่วง นี่ไงตายอีกแล้ว ตายเหมือนเดิม โอ้ แมปนี้ออกจากครัวมาเข้ามาเลย
คุณไปไกลแล้วอ่ะคุณไปเล่นก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยเข้าตามแมปนี้
ล่วง ไอ้โดนไอ้เจน่าไฟดำมันนี่ถูกฆ่า
<laughs> เจด้าไฟดับ
เลยเจ๊ ไฟดับทีนี้ก็มีเสียงกรีดร้องมาจากห้องครัว ก็ถูกฆ่าตายอย่างอนาถ วันนี้แกหนุ่ม ออกดีกว่าทุกคน
บ้าจริงๆ
ไปเล่นแบบไหนดีอะ
เออ map ที่พี่นิวไอ้นั่นบ้าน map ฟรี Robux อะ
ไม่แบบนั้นไม่ดีไม่ชอบงั้นเอาแบบไหนดีอะ
งั้นผมเล่น map pink
ฟาร์ม tycoon ดีไหมอันนี้เป็นคนสร้างฟาร์มนะทุกคน
ไม่อะผมเล่น map
เดี๋ยวเราจะไปสร้างฟาร์มมันทุกคน
เราเล่น map ไหนดีอะบางก็ pink ดีไหม
ฟาร์ม Life Tycoon วันนี้เราจะเล่น2เกมก็คือเกม Roblox กับเกม
ซากุระสคูเรเตอร์
ถูกต้อง โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเล่นกันเลยนะทุกคน
งั้นเดี๋ยวจอยนะเดี๋ยวจอยนะเว้ย
ตามมา เองต้องสร้างฟาร์มเข้าใจปะ
เออโอเคจอ
ซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็ได้สร้างฟาร์มไปเยอะแล้วนะ
ลูก
นี่ อันนี้คือฟาร์มของผมนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมสร้างไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้นะ คือถ้าเกิดเราใครสร้างไปแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดแบบนี้เลยนะ มันก็จะไม่ reset หมดนะ มันก็จะเล่นต่อได้ ก็เองก็ไปสร้างฟาร์มซะ ขั้นแรกเริ่มจากของฟรีอันนี้ตอนนี้เราก็สร้างซะทุกคน เรามีเงินเยอะเพราะเราเล่นมาก่อนหน้านี้นะ ซึ่ง map นี้ก็น่าสนุกเหมือนกันนะ map สร้างฟาร์ม ฟาร์มไทคูนะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราเก็บตังค์ตรงนี้ ได้900 900แล้วเด้อ สร้าง
ผมไม่เล่นดีกว่าผมไปเล่นปากกัวอื่นดีกว่า
เดี๋ยวเรามา สร้างฟาร์มกันต่อเลยนะทุกคน
พิงมอส to work ดีกว่านี่พิงมอส to work
39 Robux เราต้องจ่าย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเราไปดีกว่านะทุกคน
พิงมอส to work นี่ของผม นี่นะใช่ไหม
น้ำน่าสนุกตรงไหนทุกคน
ก็มันน่าเล่นดีอ่ะอยากเล่นแมป
ซึ่งเดี๋ยวเรามาสร้างกันจึ๊บ
ก็คือห้ามตกใช่ไหม
จึ๊บ มีฟาร์มโอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเกม Sakura Simulator กันเลยดีกว่านะฮะ เกมนั้นคุณปัญญาแนะนำให้เล่น โอเค
นี่คุณจะเอาจริงเหรอ
ในวันนี้เราจะไปทำอะไรกันดี เล่นเกม Sakura Simulator เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ให้เลือก
เอาเป็นฟาร์มไปกินพาแฟนไปเลี้ยงหมูกระทะแบบไม่อั้นเลย
น่าจะเปไปไหมทุกคน
เอาแบบให้ตัดเอาให้หมดตัวก็ไม่ยอมอ่ะเอาดีเอาดี
เอาจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปค้นหาเกม Sakura Simulator เลยนะทุกคน เดี๋ยวขอเข้าเกมแป๊บหนึ่งโอเค ซึ่งเราก็จะเล่น Sakura นะ Simulator
เล่นเป็นเกมหาสาระสักครั้งดีกว่าเพราะแบบไม่ได้เล่นนะไปดูสัตว์หน่อยว่าสัตว์หายหมดยัง
Sakura อะไรนะ ไอ map นี้ไหม Epic Mini Game โอเคเข้ากับเข้า Sakura ซะ ซึ่งอันนี้เล่นแล้วต้องปิดเน็ตนะทุกคน ชอบมาโฆษณาเนี่ย
เออโฆษณามาเยอะไปเบิร์ด
มาเร็วเข้ามาไหม
มี friend ผมไหมไม่มี friend เลยอ่ะ ผมอยากมี friend อ่ะเอาสักสองคนแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมจอยซากุระ Simulator ซากุระสคูล Simulator มาดูดราเกอร์ซาดาเดอร์แล้วกันนะ ปิดเน็ตให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเราไปเล่นเลย
เหม็นนะ
วัน อันนี้เขาตัดหญ้าแล้วที่บ้าน
เออโคตรเหม็นเลย
เหม็นกลิ่นควันจากเครื่องนะทุกคน
หิวมากเลยตอนนี้ทุกคนมีเมนูแนะนำอะไรบ้างอะ
เมนูแนะนำในเกมซากุระนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าไป เอา
คุณทุกคน
เดี๋ยวนี่คุณเข้าหลังผมนะ คุณได้ก่อนอีกเหรอ
คุณคนรับใช้ครับไปซื้อน้ำส้มแล้วก็ช็อกโกแลตให้ผมหน่อยเอาเลด้วย
งั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบนี้ไหม อันนี้คือคุณคือตัวผมนะ ส่วนเกิร์ลก็คือคุณปานันเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณเกิร์ลกัน
อะไรเนี่ยคุณมีชื่อของคุณแล้วนี่คุณกล้วยไม้กับคุณอะไรนะเจ้าชาย
โอ้ไม่เป็นไรโอเคซึ่งก็ไม่ก็ประมาณก็เองไงเดี๋ยวเรียกไง มาละกัน
ผมพามาผมไปปราสาทด้วย
บอยอ่ะนี่ไง เอ้าเราไปไหนแล้วซึ่งอยู่นี่เองหวัดดี เองหวัดดี
สวัสดีจ้าเด็กน่าเกลียด
อะไรจะต่อยเลยเองหวัดดีเดี๋ยววันนี้พวกเราไปกินหมูกระทะกันไหม
หนีผมพามาผมนั่ง
เฮ้ยพาใครไปเนี่ย เองเดี๋ยววันนี้เองจะไปกินที่ไหนอะเองมาคุยเล่นในนี้ดิวันนี้เองจะไปกินอะไรเดี๋ยวเราพาไป
ฉันอยากกินหมูกระทะแบบไม่อั้นแบบเซ็ต2,000 กว่าด้วย
โอ้ได้งั้นตามเรามานะ
ได้จ้าที่หนึ่ง
ที่รักอะไรงั้นแล้วไอ้หมูกระทะนั่นอยู่ที่ไหนอะ
ก็อยู่ในฟาร์มอะคุณพาฉันว้าไปหน่อยสิคะ
เดี๋ยวสิขับรถไปดีกว่าเราขี้เกียจนั่งไป
นี่
มานั่งมอเตอร์ไซค์นะหรือเองอยากนั่งรถยนต์
ได้เบิร์ดถ้าสดชื่น
ได้หมดถ้าสดชื่นโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มเลยนะเอง
ได้เบิร์ด
โอเคซึ่งเดี๋ยวไปฟาร์มกันเลยนะฮะ ฟาร์มนี่ไงฟาร์มอยู่นี่ นี่ซึ่งเราจะไปฟาร์มกัน เดี๋ยวเองจะไปกินไอ้อะไรนะกินหมูกระทะใช่ไหม
อ๋อฮะเอาหมูกระทะ
เอากี่บาทอะ
2,800
โอ้ยเองก็ไม่มีเงินนะ
งั้นเลิกกัน
เลิกว่า เดี๋ยวสิเรามีแค่5,000เองอะเองจะกินหมดเลยเหรอ เออก็ได้งั้นเลี้ยงวันเดียวนะเดี๋ยวเอาเงินมาคืนด้วย
ไม่คืนอยาก
เอาเวรอีก เออช่างไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้พวกเราไปกินหมูกระทะกันนะเอง
ได้เลยค่ะคุณอันโตเมติก
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ โอ้ยเองจะเสียวอะไรล่ะแค่เราขับรถเนี่ยอะชนเนี่ยป้าเป็นไง ตอนนี้เองก็พากเองคือตัวละครของเราเองในเกมนี้เองก็พากตัวเราเลย
คือผมไม่มีตังค์พอ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพา
ชุ่ม
เองไปกินหมูกระทะโอเคไหม แต่ใครเลี้ยงอะ
คุณที
ทำไมเราต้องเลี้ยงอะ
ก็ฉันเป็นแฟนนายนี่นะ
เอ้ย
นายก็ต้องรักแฟนนายมาก
ในชีวิตจริงเป็นแค่เพื่อนนะไม่ใช่แฟนอย่าจำผิด
เออไม่ใช่แฟนนะ ว้าวถึงเขาจะเป็นเพื่อนสนิทถ้าเป็นแค่เพื่อนธรรมดาด้วยนั้นไม่ใช่เพื่อนสนิทนะถ้าเขาขอเป็นเพื่อนสนิทผมแล้วก็ผมอ้วกแตกตาย
อะไรมาเดี๋ยวเราจะพาคุณเกลคนนี้มากินก็คือคุณปนันนั่นแหละสมมติละโอเคเองจะเอาเซ็ตกี่บาท800
ผมก็จะ
200หรือเอากี่บาทเลย
เอ่
เอา 2,000 เลยเหรอ
เอาเดี๋ยวผมขอเลือกแป๊บนึงนะเอาอันไหนดีอ่ะเอา
โอ้ยเองอย่าเอาแพง
สองนี่เลย
โอ้ยเองอ่ะ โอ้ช่างก็ไม่ได้
นี่คุณมาเอาตังค์ที่บ้านของเกิร์ลกับบอยอะไรอย่างนี้ก่อนดิคุณจะได้เงินเยอะๆอะ
โอ ยเราไม่มีตังค์แล้วเองก็กินโอ้โหดูกินดิ แล้วเองจะกินทุกวันเอง โอ้ยคุณไม่ต้องหัวเราะกินให้ดีไปเลยแล้วเองจะกินทุกวันหรือกินวันเดียว
ทุกวันเลย
ทุกวันก็อ้วนตายสิ ไป
<laughs>
ไดเอทบ้างไหม
ไม่ได้อะ
ไปไดเอทเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพอครบ30
ไม่
นาทีนะคราวนี้ ต้องไปไดเอทบ้างดิคุณน่ะ เข้าใจไหมเองอ่ะ
ไม่เข้าใจค่ะ
กินหมดแล้วไปแล้วนะงั้นเองตามเรามานะ เดี๋ยวเองจะไปกินที่ไหนอีกเดี๋ยวเราพาไปกิน
ฉันอยากไปกินที่ขี้ค่ะ
เอาดีๆเองอันนี้แสดง YouTube นี่อ่ะจะไปกินที่ไหน
ไปกินที่ซูชิเอาเซ็ตแพงสุด
โอ้ยเรามีเงิน 3,000 เองเลี้ยงบ้างนี้
ที่รักอะใจรัก
ได้ไหมเองเลี้ยงเราหน่อยดิเรามีเงิน 2,000 เรากะว่าจะเอาไป เลี้ยงแฟนใหม่ไม่ใช่เราให้มีแฟนใหม่
อะไรนะ
ในเกมนะทุกคนในชีวิตจริงจะเจ้าชู้นะ
ในชีวิตจริงก็คือเจ้าชูคูณ3
วันทองกับคุณช้างคุณแผนใช่ไหม
วันทองสองใจ ของคุณติวเตอร์คือวันทีสีโจ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปไอ้ชนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเองจะไปกินร้านซูชิแม่เองรอลงก่อนนะเราขับรถชนตุ้มตุ้มตุ้มไม่หยุดเลย มอเตอร์ไซค์มันก็ขับยากนะทุกคนก็จะเอามาทำไมนะซึ่งแต่ผมชอบขับมอเตอร์ไซค์มันขับง่ายกว่า ไปกินร้านซูชิใช่ไหม
เออผมมารับแฟนผมอยู่
เอาเซ็ตถูกๆเลยนะ หรือจะแพงให้เองเลือก
เอาแพงสุดจ้า
โอ้ยเองกินให้มันดีๆได้ไหม เอาให้มันถูกๆเลยดิมันเลี้ยงเลยเดี๋ยวเนี่ย
งั้นผมไม่กินแล้วผมเลิกกับคุณ
อ่ะงั้นตามมาแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาพาเองไปกินก็ได้อ่ะยังปิดอะเองมันปิดอะเองร้านอะ
งั้น ไปกินหมูกระทะอีกก็ได้
หมูกระทะกินไปแล้วไม่เอาแล้วงั้นเองไป
งั้นกินคาเฟ่
ก็ได้เฮ้ยเองนี่มัน
ผมขอเรื่องเมนูเองด้วยนะไม่งั้นผมไม่
โอ้ยเรื่องมากอ่ะ
งั้นผมเลิกกับคุณ
เราจะไม่มีตังค์
ผมเลิกกับคุณ
เราจะไม่มีตังค์โอ๊ยขอบคุณขอโทษขอโทษ ขอโทษครับเมื่อกี้ขับพลาดครับ โอ้ย
ผมจะชนรถคันนั้นให้ตายแมวจิหัวใจ
เมื่อกี้เราเผลอขับรถพลาดเอาพ่อค้าจะ
โอ้โหผมชนรถเขาคว่ำเลยอ่ะโอ้
ฮัลโหล
คุณทำรถบินเป็นยังผมทำไปแล้วนะที่ใช้ร่มอ่ะ
อ่ะงั้นพ่อครัวอยู่ตรงนี้นะไม่ต้องไปฟ้องตำรวจโอเคโอเคงั้นฉันไม่ฟ้องก็ได้แต่แกต้องขอโทษนะโอเคแกอย่าชนแฟนแกอีกนะโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเองไปกินใช่ไหมเองเอาเซ็ตถูกๆได้ไหมอ่ะ
ไหนเอาไหนอะดูก่อนขอดูก่อน
งั้นเองต้องกินเซ็ตถูกๆนะ
ขอดูไหนอะมันมีเมนูอะไรบ้างอะ
โอ้ย นั่งตรงไหนเอาตรงนี้
เอ๊ะมีฟอร์แฟตนี่
เออใช่เองจะนั่งตรงไหนตรงนี้หรือตรงนี้
เอามา
ตรงนี้เหรอ
เออ
อุ้ย
เรื่องไหนมันมีอะไรบ้างมันมีอะไร
เอาเซตไหนอะเลือกเลย
บ้าง
อย่าเอาแพงนะเอาถูกๆนะ
โอเคเดี๋ยวดูนะ
โอ้ยแฮมเบอร์เกอร์สเต็กนั่นแพงสุดเลยนะ มาการองนู่นเอาอะไรอย่าแพงดิ
แอปเปิลพายก็แพงนะ เอาไหนดีอะทุกคนให้ทุกคนเลือกหน่อย งั้นเอาเป็น
อย่าเอาแพงได้ไหม แฮมเบอร์เกอร์สเต็กเหรอ อ้าวเราสั่งให้ตัวเอง เอ็งกินน้ำชา
เกือบจะหมด
งั้นพอแล้วแม่ค้าครับเก็บตังค์ครับไม่กินแล้วครับมานี่เลยเองมานี่เลยไม่ต้องหยุดกิน เองพอแล้วไม่ต้องกินเลยมัวแต่กินมาเดี๋ยวนี้ Come with me come with me มานี่เลยมาเลย ตามมาเลยนะเอง เองไม่ต้องกินแล้วเข้าใจไหม
อยากกินซูชิอยากกินซูชิอยากกินซูชิที่สุด
ซูชิมันยังไม่เปิดแล้วจะกินอะไรเรา ไปกินอาหารในโรงเรียนไหม
ได้
แต่ถูกมากเลยนะแต่ประเด็น ไปกินที่ไหนเองเลือกดิเดี๋ยวเราพาไปกิน ร้านไหนล่ะเลือกเลย ตามใจ แค่วันเดียวนะ ไม่ทุกวันโอเคไหม
ไม่โอเค
งั้นเดี๋ยวไปเอาเงิน10,000ในบ้านของแกด้วยถ้าฉันจะได้เอาไปเลี้ยงไง
ฉันเลิกกับแก
อะไร นี่แกจะได้ใช้เงินฉันอย่างเดียวเลยเหรอไม่ได้ดิแกอยากกินแกต้องให้ฉันยืมเงินสิ ไม่งั้นแกก็ไปซื้อเองซะ ฮะ มาแล้วจะไปกินอะไรเชิญตามสบาย เองจะกินที่ไหนเดี๋ยวเราพาไปกิน เลือกมาดิ
ฉันอยากกินเป็น
เองเลือกเลยเดี๋ยวเรา
อ๋อนี่ที่นี่ที่นี่ ที่ตรง
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาออกก่อน
ขออุ้มฉันหน่อยดิฉันขี้เกียจเดินอ่ะ
ไม่ได้ จูงมือไป
แป๊บนึงนี่ฉันอยากกินตรงนี้แต่แป๊บนึงมันนี่ตรงนี้ตรงนี้ เออไม่ใช่ ไม่ใช่ที่นี่ขอโทษขอโทษเดี๋ยวนะถ้าร้านอาหารมันจะเป็นตรงนี้ปะไม่ใช่
อ่ะกินเลย กินไปแล้วไง
โอ้ว่ะเอาไหนดีอ่ะโอ้โห
อันนี้เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละเออเอาเลย
โอ้ยอันนี้มันแพงไม่อยากกินไอเนี้ยเขาบอกว่าเป็นร้านที่แพงที่สุดเลยนะไม่เอาเราจะไม่พาเองมากินร้านนี้เด็ดขาดไปที่อื่น
งั้นเราเลิกกันเถอะ
ก็ได้ แต่เอาเซ็ตถูกๆนะเราไม่มีเงินนะร้านนี้มันแพงมากเลย แต่มันยังมีร้านที่แพงกว่านี้นะก็คือในปราสาทอะไรนะปราสาทสีทองใกล้สวนสนุกอะ
เออเอาร้านนั้นก็ได้
เอาร้านนี้แหละกินก่อน
เออเอา
อันนี้รองจากร้านสวนสนุกนะเอ้าสวัสดีจ้าลูกค้าเจ้าอะไรคะงั้นผมขอสั่งอาหารครับเอ้ยเองเอาเซ็ตถูกๆได้ไหมอะเราไม่มีเงิน
เดี๋ยว เออก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาแบบ
อ่ะจะนั่งตรงไหนโต๊ะสองคนใช่ไหม
สองคนเออจะได้เดทกันไง
เดทโอเค นั่งโต๊ะนี้ก็ได้ เอ้าไม่นั่งอะ What อ่ะนั่งดิเอาเซตอะไรอ่ะอย่าแพงได้ไหมไม่มีเงิน
โอเคงั้นเอาไม่แพงนะ งั้นเอาแค่ เดียวพอ
หรือจะ1,200หรือจะ2,000แต่2,000แล้วกันเอาแค่ถูกๆ
อ๋อไอ้ยายเราเอา2,000ใช่ไหมโอเคงั้นเราเอา2,000ก็ได้
ไม่ใช่ไม่ได้เอา2,000ไม่เอายา เราไม่ได้อยากจะกิน2,000นะ โอ้ยสั่ง2,000มาทำไมล่ะเนี่ย
อร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่อร่อยด้วยเลยอ่ะไม่เอาแล้วไป พอแล้วเองหยุดกินได้แล้วแม่ค้าครับเก็บตังค์โอ้ปาลี่เลยไม่ต้องกินแล้วที่เหลือเอาไปให้หมาให้แมวกินมา ไม่ต้องกินเลยไหม
ตลกจังวะ
แล้วก็ไปที่เอสเมปาร์คนะเดี๋ยวเราจะพา คุณปานันไปกินอีกดีกว่า แต่อย่าเอาเซตแพงนะเอาเซตแพงอีกไม่พาไปกินอีกต่อไปเลยต่อไปเนี่ยนี่อุตส่าห์พามาเลี้ยงอาหาร
งั้นเราเลิกกันอีกรอบ
ก็ได้ อะ คุณปานันเอ้ยเองเราขอโทษเผื่อปล่อยผิดคน เองนี่ไม่ไหวเลยนะกินแต่อ้วนเลยเนี่ย เองจะทำพยายามให้ตัวเองอ้วนเนาะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรามากินร้านตรงนี้เนี่ยอย่าเอาเซตเพลงนี่คุณหมีครับอะไรจ้า ผมอยากกินอาหารครับได้เลยจ้านั่งเลย ทีนี้ก็เอาแต่เซตเพลงๆเนาะเอาเลยดี
อันไหนอะเริ่มเดี๋ยวนี้ทุกคนว่าไหนดีแพงสุดคืออันล่างสุดงั้นเราเอาถูกๆเอาเหรองั้นเอาเป็น
มันมี ไม่อันนี้ข้างบนเพลงสุดเลย ซึ่งยาวเพลงนี้ไม่มีเงินแล้วยูเอ็นแฮมเบอร์กเนี่ยแพงมากเลย
<laughs> อันนี้เหรอ
ไม่เอานะยังไม่เอาเอาอันอื่นเอาถูกๆสุดก็คือ850เอาอันนั้นเลย พุดดิ้งเนี่ยเอาเดี๋ยวนี้ เอ้ย
อร่อยไหม
เอ๊ะเราจะฆ่าเอ๊ะ มานี่
ใจเย็น
ไม่ต้องกินแล้วมานี่เลย
งั้นเราเลิกกันเถอะเชื่อ
มานี่ไม่ต้องกินคุณหมีครับเก็บตังค์แล้วที่หน้าเราเอาไปให้หมาแมวกินครับไม่ต้องให้มันกินมานี่เลยเอ๊ะเดี๋ยวเราพาเองไปที่แพลนเพื่อไปกำจัดซะ เอง พร้อมยังกินแพงแบบนี้หัวถูกๆราคาไม่แพง
โอเคโล่งอก
มานี่ โหลคุณมี่ นั้นก็ตามใจ จัดหนักจัดเต็มเลยละกัน
เอง
และไม่ต้องมาขอเงิน
และ สรุปเองก็เสียใจจนต้องพาเขาไปหาหมอจะได้
ก็
เสียใจขอโทษนะแฟน
เอ้ยขอโทษนะ
อ่ะเดี๋ยว
รีเวิร์ดแล้วกัน
ชุบเลยชุบเลย อ่ะแล้วเขาก็แจ้งตำรวจ
ก็ตามใจสิเพราะเราจะไปขโมยรถตำรวจอยู่พอดีเลย เอ้ยไม่พาไปคราวนี้จะไม่พาไปที่ไหนด้วย จำไว้อ่ะหมอมา
เสือ โอ้โอ้แล้วอะถ้าหมอตายแล้วใครจะชุบชีวิตใครอะ
นี่ ก็ไม่รู้ดิ โอ้ยออกไปดิ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ฆ่าเสร็จเรียบร้อยโอเคซึ่งต่อไปเอาเป็น มาขับรถตำรวจแล้วกัน ขอสอยตำรวจไปครั้งหนึ่งนะตำรวจครับบ๊ายบายครับขอนั่งนะครับบ๊ายบาย ไปแล้ว มีเรื่องวรรณกรรมกับตำรวจแล้ว ไป ตอนนี้เป็นยังไงบ้างทุกคน โอ้ยซึ่งตอนนี้นะฮะทุกคนมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะทุกคน นี่ไงมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเรา จะไปบุกแก๊งยากุซ่าดีกว่า ยากุซ่ามาแล้วครับ ยาวเหยียดยาว เอามาเลย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
เราจูบกันได้แล้วเองเราจูบกันแล้ว
อะไร วินาทามากิ มีคน
วิ่งแต่ทำไม
นั่นยิงกันเองซะ กันเองซะ
เองหาแฟนใหม่ดิ
อ่ะกันออก back to title แล้วก็ไปเล่น Roblox กันดีไหม ได้สองคนไง เพราะว่า Roblox อะ หรือจะเอาเกมอะไรดีอะทุกคน
วิลลี่แอนด์แบลเลตไหม
เอาเกมอะไรนึกดิ
พีเคดีดิ
ไม่มีเกม
พีเอ็กดีเองตอนเราลงช่องเรานะมีคนคอมเมนต์ด้วยใช่ KBC
งั้นเอา Roblox ไหม
ได้แต่เดี๋ยวเรายังไม่เข้าในเราขอเล่นไอ้นี่
งั้น Roblox แล้วกัน
เราขอจูบกันในน้ำก่อน
จะเข้ามาในน้ำหรือไงเอาอินเทอร์เน็ตไม่ดีอ๋อลืมเปิดนี่
นี่อาโจอาเจงอาเจงอาจารย์
งั้นเดี๋ยวเราร้อนเข้าก่อนนะฮะเกม
แล้วก็เอาอีกเอา แล้วก็นั่งแล้วก็เอาอีกแล้วก็เอานั่ง
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวมาเล่น Roblox กันสิ
อันนึงครับบอกเฮ้ยตังมันใช้ไม่หมดว่ะมันเยอะคุณโอ้26 นาที
โอเคทุกคน มาซึ่งเอาแบบนี้เนี่ย
เอาเองโรบอกบักและเสียใจด้วย
เอา
เราไปทำเสื้อไอบีเพนต่อดีกว่า
เสื้อใน Roblox กันเนาะตอนนี้พวกเรามี Roblox อะไรนะ Roblox เว็บแล้วพวกเราก็ทำชุดซะเฮ้ยทุกคนก็เอาไว้จบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไม่ต้องกดติดตามให้คุณกุมพีนะครับบ๊ายบาย